ของหมดอายุแล้วก็ต้องทิ้งไป อย่าไปเสียดายนะ
พวกมันแอบเอามากินกันแค่3คน เราต้องนำมาให้เพื่อนๆกินให้ได้
มันทำแบบนี้ปวดเหืองนะ
อุ้ย แกต้องไปแบบมีเชิงก่อนเว้ย ให้มันเชิงหนาแบบหมาชับบี้
ชีบ้า
ไปแบบซื่อๆนะ มันก็จะจับได้ เราเปิดหน้าต่างแอบเบิงก่อน
เปิดประตู เปิดหน้าต่างให้ลมระบายเหรอ
แต่ตอนเนี้ยฉันอยากระบายนิดนึงว่ะ
ระบายอะไร
เห็นเปล่าหมดอายุตั้งแต่เดือนหนึ่งแล้ว นี่ก็หมดแล้วเดือนหนึ่งเหมือนกัน EXP คือวันหมดอายุ EXP หรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่าอะไรปุกกี้
เดี๋ยวเปิดให้ฟัง
Expiry date.
อ๋อ expiry date
สำเนียงแกไม่ได้เลยว่ะ
อ้าวทำอย่างกับสำเนียงคุณได้เหมือนกันนะ
Expiry date.
แต่น่าเสียดายนะ หมดอายุแล้ว
แล้วผมก็จะมาทำงานกลุ่มนะ อันนี้คือเป็นตัวอย่าง
จะอ้วนอย่าเผลอกินล่ะ
ผมไม่ได้โง่ ของหมดอายุแล้วก็ต้องทิ้งไป อย่าไปเสียดายนะ
พวกมันแอบเอามากินกันแค่3คน เราต้องนำมาให้เพื่อนๆกินให้ได้
มาเดี๋ยวผมแบ่งงานทำวันเสาร์นะ
ได้ดิ
มา เดี๋ยวผมจะแจกแจงนะใครทำอะไรบ้าง ชาย เตรียมอุปกรณ์ อ้วน เตรียมอาหารที่เพื่อนอิ่ม ส่วนพุกกี้ เตรียมบทความเพื่อไปสอนและให้ความรู้
อะไรอะทำไมของกี้ยากสุดเลยอะ
อ้าว ผมก็เสียตังค่าอุปกรณ์อ่ะ
ทำไมคุณเป็นเด็กแบบนี้ เพื่อนเขาก็จัดแจงแล้ว ผมก็เสียเงินนะทำอาหารน่ะ คุณแค่ใช้สมองอย่างเดียวเนี่ย
ตามนี้นะวันเสาร์เจอกัน
กี้หิวข้าวแล้วอะลงมากินข้าวเที่ยงกันเถอะ
ไป
เพื่อนมีอะไรเล่าให้ฟัง
เหลามาเหลามา
ของฉันใส่เส้น
หุยอย่าตลกดิ
มาแกมาจอยเกมกับฉันมา พักเที่ยงต้องเจอกันหน่อย
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้นะ มันมีขนม2ห่อ แบ่งกันกินแค่3คนไม่เคยแบ่งพวกเรากินเลยทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะเพื่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ เจ้าโลทำไมไม่เข้าอ่ะ ไปฟาร์มทำไม
โอ้ย
หุย ฉันว่าเรื่องนี้นะต้องถึงหู
แกเข้าไม่ถึงอ่ะ เดินยึกยึกยักยัก
อุ้ย แกก็มาดี
อุ้ย
อุ้ยฉันเป็นตัวแทง
ไหนแกบอกเป็นตัวฟาร์ม
อู้เอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ย
พวกแก2ตัวหยุดเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยหงุดหงิดไว้หงุดหงิดพวกแกฟังดีๆนะปุกกี้เจ้าโรเจ้ารี่
เจ้าโลอยู่นี่
เจ้ารี่อยู่นี่
พูดผิดหงุดหงิดไง เอาใหม่นะปุกกี้เจ้าอ้วนเจ้าผอมอ่ะ มันมีหนมเว้ย
ฮะมีหนมเหรอ
เฮ้ยมีหนมเหรอ เฮ้ยมันมีหนมเหรอหนมของใครหนมของน้าปะ
โอ้แกนี่เลอะเทอะหนมของอา
โอ้โหแกนี่เลอะเทอะไปใหญ่หนมของป้าเว้ย
หุย มันทำแบบนี้ปวดเหือกนะ
อุ้ยแกเหยียบฟุตฉัน
มันทำแบบนี้ท้าทายเราว่ะ ต้องไปแย่งขนมมันมา
ไปพวกเราไป
โอ้ย โอ้ย แล้วรู้เหรอว่าไปตรงไหนอะ
อ่ะแล้วอยู่ห้องไหนอะนางดัก
ห้องนักเรียน แกต้องไปแบบมีเชิงก่อนเว้ยให้มันเชิงหนาแบบหมาชับบี้
ชีบ้า
ไปแบบซื่อๆนะมันก็จะจับได้ เราเปิดหน้าต่างแอบเบิงก่อน
เปิดประตูเปิดหน้าต่างให้ลมระบายเหรอ
แต่ตอนเนี้ยฉันอยากระบายนิดนึงว่ะ
ระบายอะไร
ถึงที่หมายแล้วเพื่อน เพื่อน อ้าวเป็นไรเพื่อน
เหม็นนะดิ สิ่งที่นางเป็ดพูดมันไม่เกินความจริงหรอกนี่มีขนมสองอันแบ่งฉันกับเจ้าโหล
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทุกอย่างก็ต้องแบ่งกันสิ
โอ้ยเดี๋ยวแกะแบ่งก่อนมา
นี่ฉันแกะแล้ว เฮ้ย ขอให้แกท้องเสีย
รี่เราแบ่งกันกินอันนี้ก็ได้เยอะกว่าคุ้ม
ฮ่ากินคนเดียวก็อิ่มคนเดียวโอ้โหไส้แน่นจัดอะคะวัยรุ่น เอ๊ะมันสีแปลกๆ
ใช่แล้วของที่จะทำงานกลุ่มอยู่ไหนอะ
อ้าวคุณไม่ได้หยิบมาเหรอ
ไม่ได้หยิบมา
โอ้มันไม่หยิบมาแต่ไม่เป็นไรหรอกหยิบบนห้องไม่หาย
โอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย ขนมปังหมดอายุเหรอไม่ได้ดูเลย
โอ้ยหมดพอดีเจ้ารี่ไปไหนเนี่ย
โอ้ยฉันอยู่ในห้องน้ำแล้วแกยังไม่มาอีกเหรอ
รี่แกเข้าไปทำอะไรอ่ะ
หาข้าวกินนะ
เฮ้ยอิ่มสบายท้อง อุ๊ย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  อุ๊ยหนักเลยออกมา รี่ออกไว้มาแล้ว
แกมาแล้วเหรอ
มาแล้ว ฉันมาแล้วลี่ Damage รุนแรงแต่ไม่ไหวแล้ว อุ้ยลืมดูวันหมดอายุหมดอายุป่ะเนี่ย
ดางออกมาเว้ย
โอ้ยเพิ่งเริ่มต้นเองยังไม่ถึงตอนจบ
เอาเดือดร้อน ฉันไปอีกห้องนึงแล้วนะเว้ยอยู่ไม่ได้ ห้องนี้ก็ได้โล่งอยู่อ้าวห้องนี้เต็มใครออกมาเว้ยเฮ้ยออกมานะเว้ย
ออกไปไม่ได้
คนที่ใจอย่าลอยคนคอยใจจะขาด เฮ้ยออกมานะเว้ยถ้าไม่ออกมางั้นบุก
โอ้ย ฉันออกก็ได้
เฮ้ยไปดูของก่อนดีกว่า
ก็บอกไม่ให้ไม่ให้ใครจะเอาของหมดอายุไปกินนะ ดูให้เต็มๆดูให้เต็มๆนะ วาย ใครแกกินวะ
Okay. Yeah.
โอ้ยปวดท้อง
อย่าบอกนะคุณแกะของหมดอายุไปกิว
อ้าวหมดอายุแล้วเหรอ ไม่ทันแล้ว ขออีกรอบกัน
ฉันก็บอกแล้วว่าให้เก็บดีๆแล้วจะไปหาของหมดอายุที่ไหนมา present ล่ะ
เพียงช่วยเฮาหน่อยเพียง
โอ้ยเป็นยังไงล่ะโรคกิน
โอ้ยไม่โลกแล้วประคองเอาหน่อย
เฮ้ยตัวยังกับหมีควายใครจะประคองแกไหวเนี่ย
โอ้ยเพียงอย่าพูดจังฟัง
ไงล่ะไม่ได้ดูเลยว่าหมดอายุหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยเพียงใจเย็นๆเดี๋ยวแกต้องไปประคองอีกหลายคน
ฮะนี่ใครกินอีกเหรอ
เจ้าโลเอาขนมปังไปเต็มก้นเลย ส่วนแมรี่อ่ะก็กินกับฉันนี่แหละ
อ้าวผมต้องช่วยแฟนผมก่อนเลย
ไปช่วยพวกมัน เพื่อนหมดยุเหรอ
อยู่ตรงนี้
เออวะไม่ได้เบิง โอ้ยด้านน้องๆกินอ่ะเบิงตรงนี้ด้วยอย่าเป็นเหมือนพี่นี พี่นิกไม่ไหวแล้วต้องไปคุยกับโตส้วม
มันมีเรื่องอะไรคุยกับแกเหรอ
อย่างนี้ไง ไปก่อนนะ
แกออกมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ยไม่งั้นฉันจะถล่ม
ฮัลโหลคุณแฟนผมซ่อนไหน
นี่ไงเนี่ยมันเข้าห้องน้ำ
Okay. Yeah.
โอ้ยเตงเขากินอะไรไปนิดหน่อยก็ท้องเสียแล้วว่ะ
โอ้ยของหมดอายุไง
ฮะหมูแท่งหมดอายุเหรอ
ใช่โอ้กลุ่มผมจะเอาไว้ present งาน
เจ้าโลมไปไหนของมันน่ะ
ช่วยด้วย
เฮ้ยผีหลอกปะเนี่ย
ไม่ใช่ผี รอเอง
เอ้า
ช่วยรอด้วยอ่ะถือยาอยู่ไหนหน่อย
โลกกิน
เออ
ช่วยด้วย
จำไว้นะครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆลุงๆป้าๆ
พูดอะไรเยอะแยะ
จะกินอะไรก็ดูวันหมดอายุด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเหมือน2ตัวเนี้ยค่ะ
3ตัวรวมนางเป็ดด้วย
ใช่ค่ะ
อย่ากินของหมดอายุนะครับ ไม่งั้นจะท้องเสียได้ด้วยความหวังดีจากช่อง TINTINandtheGANG
โอ้ยแกจะพูดทำไมโอ้ยแย่